อันนี้นะคะ แล้วก็หลงทางนั่นเอง แล้วก็ต้องรีบ
ไอ อยู่ไหนอะ
I am alive here alive Look in it
มันหลอกให้พี่ตรงไปตลอดเลย
พูดได้ไง ก็ว่าเลยจะตูน
ไม่ใช่ redstone นะเป็นบล็อกสีม่วง ยิ้มพี่เจอยิ้มแล้ว
ไหน นี่ไงแซม
เดินตามตรงนั้นไปเลย
เดี๋ยวก็จะไปกินสิ
เดินไปเลย
I am alive ไม่หวัดดีมะ
ตรงไปเรื่อยๆนะ
ฉันเหนื่อยแล้ว
เหรอ
มันไม่เดือด
เดี๋ยวฉันพาเธอไปนอนก็ได้นะ
ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายเลย
ไม่ได้สร้างโรงพยาบาลค่ะ ขออภัยค่ะ
โรงพยาบาลหายเหรอ
มันหายไปแล้วพี่ก็เลยสร้างบ้านของแซนกับฟิกเอง เป็นไงบ้านสวยไหม กระจกเห็นรูปหัวใจด้วย มีกางเกงในให้ฟิกแล้วเย่
โอ้ย อย่าพูดเรื่องนี้ได้ไหม โอ้ยอยู่บนหลัง
กระประดักกับ อันนั้นบ้านเจ๊ผิงอย่าไปยุ่ง
แล้วก็นอนค่ะ ไหน
อย่าไปยุ่งบ้านของเขา
อ๋อนี่บ้านเจ๊ผิงใช่ไหมอ้าย
เย้ เฮ้ยมันตกลงมาได้เว้ย ดีอ่ะแล้วขึ้นไป
ฝังที่รักเอาไว้
อุตส่าห์สร้างบ้านให้ เฮ้ยเล่นดีๆดิ เตะตก บันได
เตะตกบันไดแต่มันไม่มีบันไดนะเว้ย
เอา อีนี่ก็เอิ่มอยู่ได้
โอ้ my god โอ้ my god
เฮ้ยเงียบ
อยากให้มันมีกระจกเปลี่ยนสีได้จัง
ไม่ใช
เย้เอ้ยเอ้ยอัพอะไร
่
เอ้ยอัพอะไร
ใครกินลาย
อยู่กินอะไร
I am alive
หนูชอบเบลลี่ที่สุดในโลก เบลลี่ที่สุดในโลก
เบลลี่ที่สุดในโลกคือ
เบลลี่น่ารักที่สุดในโลก เบลลี่
แอบแบบปวดขี
เบล่ลี่สีน้ำเงินมันทำมาจากปากกาวะเนี่ย
มันทำมาจากเยลลี่เสียง
อยากให้มันมีเบลลี่สายรุ้งจัง
บ้านเถอะ
เบลลี่สายรุ้งเอาถ้าเบลลี่มันสร้างมาจากบึงแล้วไม่ต้องสร้างมาจากอย่างอื่นได้ดูสิเช่นดินสออะไรพวกเนี้ย เพราะมีคนวาดมัน โอลิวบาตาบาตา เฮ้ย ยาวเว้ย
ค่ะเยี่ยมไปเลย
เยี่ยมไปเลย แป๊บหนึ่ง AFK
เฮ้ยอย่ายุ่งอย่าพึ่ง
ดูเฉย
เดี๋ยวนะ
เค้กแต่งงาน
ทำบ้านละ
เราแต่งงานกันแล้วนะคะแฟนกับ
อย่ายุ่ง
ปิ๊ก เฮ้ยเย้เฮ้ย I am alive
จะสร้างอะไรเนี่ยทำไม
หวัดดี
สมองปั่นหัว
ทำไมต้องงอสมองปั้นหัวด้วยแฟนไปดิฉันไปไหน
จะตาย
ไม่นะ
ฉันแค่พูดเล่น
แฟน
เดี๋ยวเราเอาย้ายลูกกัน ย้ายขี้ บ้านเจ๊ผิงอะ
I am alive แฟน
ลูกเราอยู่บ้านเจ๊ผิง
ออกมาไม่ปิดประตู
ไม่รู้สินะ เออสรุปคือแซนเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายกันแน่
จะไปตุ๊ดเอ้ยแกว่างได้ออกบ้าง
ลูกแม่
ทำไมมาลุมแม่อย่างเดียวเลย
เดี๋ยวลูกไปทีละคนลูก
โอ้ยแม่กลายเป็นไก่จากไก่กลายเป็นแกะอะไร
ทำไมลูกเรากลายเป็นแก่ตั้งแต่ตอนไหน เฮ้ยก็เราผู้หญิงนะ
ลูกไก่กลายเป็นแกะ
ไม่เลยลูกเลยไม่เลย พ่อเดี๋ยวมันก็
ลูกไม่ยอมออกมาสักที
คนกลับบ้านไหน
แล้วตอนนี้ ถือประตูบ้าง แต่เดี๋ยวใส่ประตูให้ด้วยนะ ถือประตูดิ
คืออะไรเนี่ย
ลูกวันไปลูกไปรถกัน
บ้าน
I am alive เฮ้ยแซน
อีหยัง
แซนโดนแกล้ง ฉันนอนแล้ว กูไม่พูดกับบ้านหนึ่งนี่
โยนไม่ได้
เดี๋ยวว่ามันเป็นบ้าเลย
เอ้า
กูไม่พูดไปกับ พี่อยู่เนี่ยพี่อยู่ไม่ดี
โอ้ยเจ๊
พี่เก็บของส่วนรวม
ไม่รู้สึกตัว
ลูกพี่เต้ไม่จะลอยเลย อันนี้นะคะใครเป็นแฟนก็คือ พี่สาวของเราเป็นแฟนนั่นเอง
ไอ้งง
พี่ถูกอะไรเนี่ย
พี่ดูมาแล้ว
โอ้โหแต่เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชาย
นะผมเป็นผู้หญิงนะฮะ
เพียวฟาง
แต่พี่จัดการ
เพียวฟางทำไมเวลาหนูไปเกิดตรงนั้นหนูไปเกิดตรงนั้นตลอดเลยเพียวฟาง
เพราะว่ามันเป็นเพราะ นะ
เพราะว่าอะไร
เพราะว่ามันเป็นเพราะ นะ ที่บอกนะจ๊ะเพราะมันเป็นเพราะว่า
ไม่ว่าพี่ฟ้างเป็นบ้าเลย
กล้วย
ฮะ
กล้วย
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 อยากกินกล้วยเหรอ
ใช่ กล้วยเพราะว่ายิ้มมันกล้วย
อ๋อ งง
มันกล้วย
ไอแอมเบอร์นาเด
อันนี้ก็แอมบานาน่าเลยนะ
แอมเบอร์บานาเดแล้ว
ฉันคิดว่าเธอควรไปโรงพยาบาลเหมือนเดิมนะ
แล้วมันไม่มีโรงพยาบาลดิ
เดี๋ยวฉันสร้างให้มาเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไป
ไม่เอาแกจะทิ้งนะฉันจะโยนแหวนทิ้งตามฉันจะโยนแหวนทิ้งใส่ถังขยะจริงๆแหละ
นี่มันมาจากไหนอะ เอาก็ดูด้านนอก มันมาจากไหน ไอ้เย้ มันมาจากไหนมึงมาดู ไอ้ มายิ้ม
ไหน
มาดูมันมาจากไหน
ไหนอ่ะ อู้ฉันจะโยนแหวนของแซนใส่ถัง แหวนของแซนใส่ที่แซนให้เขามาเขาจะโยนใส่ขยะจริงๆ
อย่า
โยนแล้วนะ
รำคาญว่ะ
โยนแล้ว เยี่ยมไปเลย แต่เขาพูดเล่นแต่เขายังไม่โยน
เอ้ย
ไม่เชื่อดู
ไอ้ว่า
เขายังไม่โยนนะตัวเอง
ไอ้ว่า เอาไปก่อนอย่าเพิ่งมายิ้มค่อย
โอ้โห เล่นกับอยากกับเป็นแฟนกันจริงๆเลยที่จริงเป็นพี่น้องกัน
ค่อยจะตบหัวสั่น บอกเลย ได้พี่
ได้ อันนี้เป็นขี้ขี้เหรอ ไหนอ่ะ
เดี๋ยว
อันนี้เป็นห้องน้ำเหรอ
ห้อง
เป็นส้วม
ร่วมอะไรล่ะ
อ้าวได้แต่ว่าจะสร้างห้องน้ำเลย
เดี๋ยวาง
สร้างตรงไหน
พี่เหนื่อย
เหนื่อยอะไร
เฮ้ยลูกลูกลูกใจเย็นๆนะลูก
อันนี้คือทีวีทำให้ก่อน
สิ่งลี้ลับห้ามทุกคนรู้ ไม่ว่าจะเป็นแสง บอกก็ได้อย่าเพิ่ง
เฮ้ยลูกจะเฮ้ยบอกพี่
อันนึงอันนึง
เยอะมากลูกเกือบ
ไม่ใช่ บอกแล้วบอกมาเดี๋ยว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 ให้เราเดี๋ยวให้เรา
เดี๋ยวป้าช่วยลูกหน่อย เดี๋ยวป้าแกะมัดออกให้ลูกหน่อยแกะสีชมพูอะเร็วแกะมัดออก
เอ้ยไหนไหนลูกเอ้ยลูกเราหาย ลูกหายลูกหาย
แกะก่อนเดี๋ยวจะทำไปเข้าบ้าน
ลูกลูกมาดิ แล้วทำไมเชือกมันออกมาจากด้านนอก ดูเชือก มันติดออกมา เชือกล่องหน
หิวยัง
ยัง ตามมานะ ถ้าลูกไม่ตามพ่อก็ไม่รู้จะพูดยังไงแหละตามมา เอาลูกติดบากอะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเยี่ยม เยี่ยมไปหาเชือกมาเร็วลูกออกไปแล้ว ลูกไม่ควรคิด